สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันอาทิตย์ตอนสายๆจ้ะวันอาทิตย์ตอนบ่ายสายเกบ่ายแก่ๆนั่นแหละบ่าย 3เนาะพี่น้องค่ะ กินข้าวล้างถ้วยล้างชามนั่งเล่นเรียบร้อย หมายถึงว่าพักผ่อนเรียบร้อย ก็ถึงเวลาที่จะต้องทำสวนกัน คุณย่าเป็นคนให้กำลังใจค่ะ สมัยก่อนคุณย่าเป็นคนลงมือเองนะพี่น้องหมายถึงว่าแต่ก่อนๆคุณย่าเขาจะลงมือทำสวนเนาะแต่ตอนนี้คุณย่าก็คือให้นั่งให้กำลังใจนะคะทำสวน คนส่วนใหญ่หมายถึงว่าที่นี่คนอังกฤษโดยเฉพาะคนเก่าแก่แบบนี้ ชอบทำสวนกันเนาะเห็นบ่บ้านคุณย่าบ้านสวนคุณย่าก็ทำตัดหญ้าดายหญ้าแล้วก็อะไรก็ว่าไปนั่นแหละพี่น้องคะปลูกดอกไม้ ปลูกผลไม้ของเพิ่นแต่ก่อนคุณย่าก็ปลูกอันนั้น ปลูกผักกินด้วยเนาะพี่น้องนั่นแหละวันนี้
Oh, that's a flower.
กลางเดือนตุลาคมเนาะค่ะ
Oh, they're ready.
พี่น้องคะอากาศแบบนี้ถือว่าดีสุดยอดแต่ว่ามันจะไม่แห้งนะคะ มันยังชื้นอยู่ที่ตามอันนั้นนะตาม grass เห็นไหมคะตาม สนามหญ้า
I missed it.
มันยังเปียกอยู่ แต่ว่าเราก็ทำได้
No, that says all year.
คืออาจจะทำสวนเป็นครั้งสุดท้ายของปีนะพี่น้อง
All year.
เดี๋ยวสักหน่อยก็จะหนาวแล้วก็จะไม่ได้ทำสวน มันก็จะไม่ค่อยโต มันใบไม้บางต้นก็จะร่วงออกอย่างนี้จ้ะไม่ได้ทำสวนช่วงหน้าหนาว จะเริ่มทำอีกทีก็ประมาณเดือนมีนาถ้าอากาศดีเนาะมีนาเมษาหรือไม่ก็ แล้วแต่อากาศนะนะคะเนาะนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ
น้องทำอะไร
Trying to plant something.
น้องจะปลูก
Do you plant spring onion in October?
มันไม่รู้เหมือนกันเขาปลูกได้ช่วงไหน ถ้าหนูอยากปลูกก็ปลูกเลยอันไหน ที่ปลูกได้ ปลูกลงไปเลย
What do spring onions look like?
เอาที่เป็นต้นเป็นต้นน่ะ ต้นหอมน่ะ ทานตะวัน ต้นทานตะวันออกแล้วนางก็จะปลูก
I mean,
อะไรที่ปลูกได้ในหน้านี้
it's a cress,
น้อยอย่างมากที่ปลูกได้ในหน้าฤดูนี้
salad leaf or coriander,
เนี่ยนาง อ่านอยู่ว่าอันไหนที่สามารถปลูกได้หน้านี้
whatever it's called.
อันนี้ผักชีจีนปลูกได้
So 120 seeds in that.
ก็แล้วแต่ ค่ะมันต้องกระจายกระจายกันลูก แล้วก็น้ำมาลดแต่ต้องทำดีๆ ให้เมลีปลูก ถ้าได้กินก็ถือว่าเก่งมากเมลีถ้าหนูทำได้กินนี่แหละนางเป็นคนทำอยู่ฝั่งนี้พี่น้อง
Okay.
เนาะตอนนี้หน้าเราจะเข้าหน้าหนาว ดอกไม้ก็จะร่วงไปหมด อันนี้ดอกอันนี้นะ ปีหน้าก็ขึ้นได้นะ ถ้าเก็บไว้ดีๆปีหน้าก็เกิดดอกให้ ได้อีก
I trimmed it like a rose bush.
สามีตัดหญ้าได้ประมาณนี้แหละ ยังชื้นอยู่ฮะ
Can I plant this?
เนี่ยเอากระจายกระจายออกเด้อลูกเด้อ
Let me rip it here.
ไม่ต้องเอาลึกได้ไหมนี่ เพราะว่าตัวนี้เขาอ่านดูว่ามันเขาให้เอาลงลึกเท่าไหร่ นั่นแหละ
1.5 centimeters deep.
อันนี้เดียวเองนะเมลี แล้วก็ใส่แล้วก็เอานี่กลบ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 ไปเลยเข้าใจ ไหม
How big is that?
1 เซนติเมตรนิดเดียวเองเนี่ยลูก นี่ ต้นอันนี้ใส่เดี๋ยวก็ย้ายเข้าในบ้าน ต้นใบมะกรูดเพราะเขาทนหนาวไม่ได้ ตอนนี้ยังอุ่นอยู่จ้ะ แต่ว่าตอนเช้านี่5 องศา4 องศาหนาวนะ แต่ว่าก็พอได้อยู่เดี๋ยวใส่ก็ย้ายเข้าไปแล้ว ต้นกล้วยก็จะย้ายค่ะ ต้นกล้วยก็จะย้ายเข้าในบ้านเนาะ อันนี้คุณสามีทำอะไรรู้ไหมพี่น้อง <laughs> ไมเคิลเอาออกจ้า เพราะว่าเป็นประสบการณ์ experience นะไมเคิลเป็นประสบการณ์ <laughs> ปลูกแล้วก็ถอนแล้วก็ซื้อมาปลูกใหม่อยู่นั่นแหละจ้ะเนาะพ่อไม้ตัดมันตอนหนึ่งมันก็เลยตายเนาะพี่น้อง บางอันก็ไม่ตายบางอันก็ตายก็เลยจะเอาออกหมดเลยนี่ อันนี้ไม่ตาย หมายถึงบางอันแต่ว่าส่วนใหญ่จะตายพ่อไม้ก็เลยเอาออกพี่น้องจ้า <laughs> ทีนี้อันนี้นะลาเวนเดอร์ใส่ที่ปลูกไอ้ก่อนเพื่อนเลยตอนที่ทำสวนใหม่ๆเนาะที่จ้างคนมาลงสวนให้หน่อยไหมลาเวนเดอร์ ทีนี้ลาเวนเดอร์เนาะเรามีประสบการณ์แล้ว ถ้าเราปล่อยให้เขายาวเกินไปเนาะพี่น้องเขาจะมีแต่ก้างโอ้ยถอนไปไหนนะคะให้คันมันจะไม่สวยเพราะไหมก็เลยจะเอาใหม่คือเวลาที่มันหลังจากออกดอกแล้ว เดือนกันยานี่ เราต้องตัดให้เตียนห มาย ถึง
Is it all going to go in that bin?
เท่าที่เราตัดได้ให้มันเป็นทรงกลมๆอย่าปล่อยให้มันยาวมีแต่ก้านนะพี่น้องไม่ทำไมเขาไม่ชอบเขาเลยจะถอนออกแล้วก็ซื้อมาปลูกใหม่ <laughs> นี่เราก็เอิ้นว่าถอนซื้อแล้วก็ถอนแล้วก็ซื้อแล้วก็ถอนอยู่นี่แหละพี่น้อง แต่ก่อนปลูกอันที่แบบเลื้อยคลานเลื้อยนะมันตายก็ปล่อยมันไปนะเห็นบ่พี่น้องขามันเป็นแบบนี้ละสวน ตอนแรกว่าจะทำอันนั้นมันทำไม่ได้ ตอนแรกว่าจะทำเสายึดเนาะเสายึดแบบนี้จ้ะนี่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 ถ้าต้นมันเล็กๆเนาะที่นี่เขาจะทำเสายึดก่อน ถ้ามันโตขึ้นอันนี้ก็จะขยายออกเรื่อยๆจนมันขาดตรงนี้ก็โอเคแล้วเนาะนี่ เสาตัวนี้ว่าจะทำเสายึดของต้นไม้อีกต้นหนึ่งนี่ ต้นนี้มันขาดออกแล้วจ้ะต้นนี้มันขาดออกแล้วเห็นบ่มันใหญ่เกินมันก็จะขาดออกแบบนี้ เห็นบ่มันใหญ่แข็งแรงแล้ว ทีนี้พอไม้ดึงออกมา มันหักพี่น้อง นี่เนาะว่าจะทำต้นนี้ ต้นนี้นี่ มันยังเอ็นอยู่ มันยังบ่แข็งแรงจ้ะเพราะว่าตรงนี้นะมันชื้นตลอดเลยเห็นบ่นี่มันเอ็นเนาะนี่ตอนแรกเราฝังไว้นี่ นี่ ดึงดึงมันดึงไม่ได้ เพราะว่ามันไม่แข็งไม้ไม่แข็งแรงพอเพราะไม้ก็เลยจะเอา ตอไม้มาจากฟาร์ม เอามากดลงตรงนี้ แล้วก็ใช้เชือกดึง ดึงอันนี้อู้นี่ดึงอันนี้ให้มันตรงนะจ๊ะเพราะมันเอียงเลยพี่น้องเห็นบ่มันเอียงก็เอาตัวนี้ก็จะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวทำแบบ ให้มันลงพี่น้องทั้งสี่ละทำอยู่งั้นละค่ะ หมายถึงว่าปลูกแล้วก็ถอนถอนแล้วก็ปลูกจ้ะ <laughs> เป็นอย่างนี้เนาะผลไม้ก็มีอยู่สี่ต้นเหมือนที่พูดให้ฟัง แพรแอปเปิลเชอร์รี่แล้วก็พลัมปลูกแค่นี้จ้ะเพราะว่าปลูกเยอะกินไม่หมด ต้นแพรเก็บสองครั้งกินแบบพอดีพอดีเลยนั่นละช่วงนี้ดอกไม้ก็ไม่มีจ้ะเพราะว่ามันหนาวจะหนาวแล้ว มันก็จะ เดี๋ยวสักหน่อยอันนี้ก็จะร่วงออกหมดใบไม้ร่วงก็จะร่วงออกหมดนั่นเห็นบ่ต้นพลัมร่วงแล้ว พลัมร่วงออกแล้วเนาะประมาณนี้แหละสวนหน้าหนาว ไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยวหน้าสปริงมีนานี่ ทิวลิปทรายจะขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวทรายจะให้เมลีมาฝังทิวลิปเพิ่มอีกแถวนี้เนาะพี่น้องนั่นแหละนี่คือประสบการณ์ของเราก็คือต้องตัดแบบนี้ ตัดเท่านี้ค่ะ หมายถึงว่าไอ้ลาเวนเดอร์อย่าปล่อยให้มันยาวมันก็จะมีเก้งก้าง แล้วมันจะดอกไม่สวย ตัดให้สั้น ๆ เลยตอนที่มันหมดดอกแล้วนะจ๊ะหมดฤดูมันแล้วนะต้องตัดให้สั้นๆนี่คือว่ามันใหญ่ไปก็จะใส่ถังขยะไม่ได้ ก็จะเอาไปป่อเผาที่ฟาร์มบางอัน เพราะว่าอย่างพี่น้อง เพราะว่าเวลาถังขยะที่เป็นถังขยะ เมืองทรายนี่สีน้ำตาลที่เขามาเก็บเป็นถังขยะใบไม้นั่นไหมเขาจะมาเฉพาะช่วงฤดูร้อนแล้วก็อีกแค่สองครั้งในปีนี้เนาะฤดูหนาวแล้วก็ฤดูถัดไปนู่น ไม่รู้วันไหนวันมีนาหรือเมษาเขาจึงมาเก็บอีกรอบ เราต้องรีบทำไม่ได้ซีเรียสมากสวนปลูกไส้ไมเคิลว่าจะลงลาเวนเดอร์คือเก่าจ้ะแถวนี้
One 15 centimetres deep and 15 centimetres apart.
15 เซน อันนี้10เซน นี่แหละ มันจะมีการให้ปลูกอยู่ค่ะ ช่วงปลูกของเขาก็ตามนี้แหละ ช่วงนี้แหละจ้ะ เป็นช่วงที่ปลูก แล้วก็มันจะออกดอกตัวนี้นะ มีนาเมษามั้งนะอันนั้นเมษาพฤษภาตัวนั้นนะอันนี้ทิวลิปนะ คะ
Where are we going to plant them?
อันนี้อีกตัวหนึ่งนี่เขาเรียกอะไรตัวนี้เนี่ย Allium Allium พะนั่น
Where are we going to plant
ไอ้นี่แหละตรงมานี่เพราะว่าแต่ก่อนทิวลิปเราก็มีอยู่นี่อยู่แล้วนะ มันมีอยู่แล้วทิวลิป แต่แม่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง
Put the alliums at the back because
Yeah.
they might be more taller.
เอาทิวลิป เอาทิวลิปลงก่อนจ้ะ
At the front.
Yeah นี่หัวทิวลิปมันจะเป็นแบบนี้จ้ะ แล้วก็เอาลงไปเลย ทิวลิปมันมีเยอะอยู่แล้วปีนั้น แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนบ้างนะพี่น้อง เราก็เลยเดาๆเอา น้องไม่ดีอ่ะโน่ไม่ต้องดูไหนเทนอยู่ตรงไหน
Where?
พูดต้องลึกขนาดนั้นนะ
It works if you do this.
เดาเอานะนี่พี่น้องเดาว่า อันเก่ามันอยู่ตรงไหนบ้างไม่รู้ หมายถึงว่าหัวเก่ามันน่ะนะเมลี่ มันจะมีที่วัดให้ด้วยตัวนี้
Which way round are
เอาอันนั้นลงค่ะ เอาด้านนี้ลงค่ะ เอาลง
Like that.
ไม่ใช่ เอาด้านนั้นลง เออ ต้องกดให้ เออ กดให้มันถูกนะ
When do they flower? April to March? Or, no, March to April.
Yeah. มีนาเมษา อ้าวแถวตอนนี้อีกนี่แถวนี้ อันนี้จะเป็นดอกไม้เนี่ยนี่เมลีแต่ว่ามันเกิดไม่ทัน นี่เป็นพันธุ์ตัวนี้เนี่ยนี่ แต่มันเล็กมันหนาวก่อนนี่มันเป็นพันธุ์นี้จ้ะ พวกนี้นี่นี่ที่ใจไม่ถอนออกเพราะปีหน้ามันจะได้เกิดมาอีก
Daddy, you need batteries for the metal detector. We can maybe search the garden.
พ่อก็อยู่ฝั่งนู้น <laughs> คุณย่าเนาะนั่นแหละพี่น้องไซก็จะปลูกไป ตัวนี้ก็จะปลูกด้านใน ปลูกเป็นกระจายไป อันนี้มันเกิดทีหลังจ้ะ เกิดดอกทีหลังเมษาพฤษภามั้งตัวนี้นะ หลังจากที่ทิวลิปยุบไปนะ
I can't.
โอเคเมลี่ bye bye ก่อนจ้า วันนี้ก็เป็นการทำสวนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์
นะครับ
Bye.